สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ระยองครับผมอำเภอแกลง เดี๋ยวจะมาแนะนำการปลูกทองหลางนะครับ นี่เป็นทองหลางน้ำจากสวนตาแป้งนะครับ จะเป็นกิ่งตอน เนี่ย ครับนี่
เอาลึกไหม
ไม่เนี่ยประมาณเนี้ยครับแล้วก็กลบมิดเลย โอเค แค่นั้นแหละ
นี่นะ
ใช่ครับ แค่นี้เอง อ่ะกบขึ้นมาอีกก็ได้ครับ เพราะว่าบริเวณดินบริเวณเนี้ยมันจะเป็นแอ่ง มันจะเป็นแอ่งท้องนาทองหลางเนี่ยเขาชอบน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ถ่ายดูพื้นที่ปลูกเห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นที่ราบแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นกระหลุกแอ่งลงมา เวลาเราให้น้ำหรือฝนตกแล้วน้ำมันจะขังหลุม อย่างเงี้ยทองหลางก็จะชอบตอนนี้เราทองหลางน้ำนะครับแล้วระยะปลูกนี่ก็ปลูกนี่เผอิญว่าเป็นทองหลางต้นใหญ่เอ้ยทุเรียนต้นใหญ่นะครับ ก็เคยจะปลูกออกมาบริเวณชายพุ่ม นะครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวเขาจะเริ่มแตกใบเนี่ยเดี๋ยวใบเก่าเขาจะเริ่มสลัดทิ้งแล้วจะแตกใหม่ขึ้นมาครับ เนี่ย นี่เนี่ยใช้อย่างนี้ได้เลยครับ เนี่ยหลุมนี้ฮะ ครับ อันนี้คือ ต้นทุเรียนเล็กที่ ซ่อมปลูกใหม่เนาะเราก็จะดูเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยที่มันเป็นแอ่งลงมา เหมือนเป็นทางไหลของน้ำเนี่ยเขาจะชอบ วิธีการปลูกคือขุดเป็นหลุมลึกลงไปนะครับ แล้วปลูกก็คือปลูกให้มันอยู่ในหลุม ฝนตกแล้วน้ำมันขังหลุมหรือให้น้ำแล้วน้ำมันขัง เขาจะเจริญเติบโตขยายระบบรากได้ดีนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ ครับ นี่ แล้วก็ เนี่ยกิ่งตอน โอ้นี่เป็นดินถมนี่ นี่เป็นดินถมมะนี่ ดินแบบนี้ นั่นแหละก็แค่ตัดเชือกออก ตัดเชือกแกะพลาสติกหุ้มตอน ตุ้มตอนออกแล้วก็ลงปลูกได้เลย จะปลูกเอ็นๆหน่อยก็ได้ครับไม่ต้องตั้งอะไรอย่างเดียว นั่นแหละ ขุยมะพร้าวมันจะร่วงก็ในหลุมเองครับ ไม่เป็นไร ปลูกเอ็นๆมาหน่อยก็ได้ครับ อย่างนั้นแหละครับ กบเลย โอเค ช่วงนี้หน้าฝนครับเหมาะกำลังปลูกพอดี เหยียบโคนๆหน่อยก็ได้ไม่ได้แน่นๆ <laughs> เท้าเหยียบเลย ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ คือพอเวลาปลูกแล้วน้ำไหลลงมามันจะขังหลุม โอเคนั่นแหละครับ แจ๋วเลย นี่จะเป็นกิ่งตอนที่วันนี้นำมาจัดส่งนะครับ กิ่งละ50 บาทครับผม โอเคครับสวัสดีครับ